แจ้งข่าวชาวนา เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท กรณีเงินไม่เข้าบัญชี กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นวันที่ 4 ของการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร ไร่ละ 1,000 บาท ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบ มาตรการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ ต่อครัวเรือน หรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาท ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 ซึ่งมีเป้าหมายเกษตรกร 4.68 ล้านครัวเรือนนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2566 รัฐบาลโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ จะจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวนาใน 5 จังหวัด คือจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และศรีสะเกษนะครับ เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบสถานะเงินเข้าบัญชีได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาใกล้บ้าน หรือช่องทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับ และสามารถเช็คผลการโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากเงินเข้าบัญชีจะมีข้อความแจ้งให้ทราบทันที หรือเข้าไปเว็บไซต์ chongko.inbaac.com เมื่อมีเงินโอนเข้าแล้วสามารถกด ATM ได้ทันที ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี ผ่านบริการ BAAC Connect กรณีเกษตรกรมีการโอนเงินไม่สำเร็จ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากกรณีดังนี้นะครับ 1. บัญชีเงินฝากปิด หากปิดบัญชีกรณีเกษตรกรเสียชีวิต ให้ทายาทไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรในพื้นที่ หากบัญชีผิดปกติ ให้ตรวจสอบว่าเกษตรกรมีบัญชีออมทรัพย์ฉบับอื่นที่สามารถใช้ในการโอนเงินได้หรือไม่ หากมีแจ้งธนาคารเพิ่มเติม หากไม่มีให้เปิดบัญชีเงินฝากใหม่ เพื่อรอประมวลผลการโอนเงินในรอบถัดไปนะครับ 2. บัญชีเงินฝากติดเงื่อนไขหรือไม่เคลื่อนไหว ให้ตรวจสอบอาจเกิดกรณีดังนี้นะครับ 1. นะครับ หากเกิดจากการอายัดบัญชีเงินฝากตามคำสั่งของส่วนราชการ และเมื่อตรวจสอบหนังสือของส่วนราชการแล้ว สามารถฝากเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรได้ เกษตรกรจะได้รับเงินตามสิทธิ์ของโครงการ ส่วนในเรื่องการถอนเงินให้เป็นไปตามเงื่อนไขของส่วนราชการที่มีคำสั่งอายัดนะครับ 2นะครับ หากเกิดจากคดีล้มละลาย ให้เกษตรกรไปติดต่อส่วนราชการที่สั่งอายัด ซึ่งธนาคารจะแจ้งชื่อโครงการและจำนวนเงินที่จะได้รับ ให้เกษตรกรนำไปติดต่อส่วนราชการดังกล่าว เพื่อขอปลดการอายัดชั่วคราว แล้วให้เกษตรกรนำหนังสือไปติดต่อที่สาขา เพื่อดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรนะครับ 3. กรณีข้อมูลบัญชีเงินฝากของเกษตรกรไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงกับข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยอาจเกิดจากเงื่อนไขดังนี้นะครับ 1. ชื่อสกุลที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่ถูกต้องตรงกับชื่อสกุล บัญชีเงินฝากเกษตรกรให้ไปแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันนะครับ 2. บัญชีเงินฝากจะต้องเป็นชื่อสกุลของเกษตรกรแต่เพียงผู้เดียว กรณีเป็นเพื่อโดยกลุ่มอื่นๆ แจ้งเกษตรกรเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ใหม่ที่สามารถโอนเงินได้นะครับ 3. เกษตรกรไม่มีบัญชีเงินฝาก หากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเกษตรกรที่อยู่สังกัดในส่วนการดำเนินงานของสาขา ขอความร่วมมือประสานส่วนราชการพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านอื่นๆ เพื่อแจ้งเกษตรกรเปิดบัญชีเงินฝากครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ